สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pploy Channel เย้ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทุกคนขอแพรมาเยอะมากๆ แล้วแพรแบบไม่มีโอกาสได้ทำสักที แล้ววันนี้แพรก็จะได้มาทำแล้วนะคะ นั่นก็คือคลิปเปิด Portfolio นั่นเอง และวันนี้นะคะ Portfolio ที่แพรจะมาแนะนำให้ทุกคนก็คือเป็น Portfolio ที่แพรใช้ยื่นสำหรับรอบ 2 ของเอกการแสดงและกำกับการแสดงนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเอกของแพรเนี่ยไม่จำกัดจำนวนหน้าของ Portfolio แล้วก็ไม่จำกัดรูปแบบนะคะ ไม่จำกัดรูปแบบเนี่ยคือทุกคนจะสามารถทำเป็นแบบไหนก็ได้ จะเป็นแบบใส่แฟ้มปกติแบบปริ้นมาเป็นเล่มแบบทำมือหรือว่าแบบอะไรก็ได้นะคะ ที่ represent ตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Portfolio ของแพรนะนั่นก็คือเป็นแบบนี้นั่นเอง คือแพรจะปริ้นมาแล้วก็ใส่ในแฟ้มใสนะคะแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวแพรจะขึ้นรูปแบบเต็มๆไว้ตรงนี้สำหรับหน้าปกนะ หน้าปกของแพรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุล คณะหลักสูตรที่เรียน แล้วก็สาขาวิชา แล้วก็มาจากโครงการอะไร ก็คือโครงการผู้มีทักษะพิเศษด้านศิลปกรรม ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยสมัครนะ น้องๆก็จะได้อยู่ในโครงการนี้เหมือนกัน แค่สมัครมาเพื่อสอบนะคะ น้องๆก็จะได้เข้าอยู่ในโครงการนี้แล้ว แล้วก็มีเลขที่นั่งสอบ แล้วก็เลขที่ใบสมัครเนาะ หน้าปกแพรก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมที่ทุกคนเห็นก็จะสังเกตเห็นว่าแพรไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแต่แพรใส่เป็นชุด cover นะที่แพรไป cover มาแล้วก็แพรรู้สึกชอบรูปนี้มากแพรก็เลยแบบเอามาแล้วกิมมิคของแพรจริงๆที่แพรแบบอยาก represent น่ะมันคือนี่ตัวอักษร แพรพลอยที่เป็นสีเหลืองอะ แพรทำเองแล้วก็ดีไซน์เองนะ ซึ่งแรงบันดาลใจอ่ะมันมาจากเซเลอร์มูนเพราะว่าแพรชอบเซเลอร์มูนมาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาเซเลอร์มูนอ่ะมาแบบอยู่ในพอร์ตอะไรอย่างนี้ก็เลยเอามาทำเป็นหน้าปกนะ ทุกคนจะเห็นว่าหน้าปกอ่ะมันจะมีความเป็นแบบต้องเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ หรือแบบพยายามใส่อะไรที่แสดงความเป็นตัวเราออกไป สักหน่อยเนาะ <laughs> ประมาณนี้หรือจะเป็นแบบเรียบๆก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องดีไซน์อะไรมากมายต่อมานะก็คือเป็นหน้านี่เลยคำนำหน้าสารบัญซึ่งสองหน้านี้จริงๆอ่ะไม่จำเป็นก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะใส่มาเหมือนแพรก็ได้ แพรก็จะขึ้นรูปไว้ให้ ต่อมาเป็นหน้าโปรไฟล์เป็นหน้าที่สำคัญมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันก็จะบอกแหละว่าเรามีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็นิสัยเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้สำหรับแพรนะที่แพร รู้สึกแพรก็เลยออกแบบเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะมีชื่อเล่นเกิดวันที่เท่าไหร่ อายุสัญชาติ ความสามารถ นิสัยตรงนี้แพรจะพิมพ์ไปเลยนะว่าแพรเป็นคนยังไงบ้าง ก็นิสัยของแพรก็จะเป็นคนพูดมาก จะค่อนข้างพูดตรง จริงจังกับงาน ชอบทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เพื่อรู้จักมุมมองของเขาและนำสิ่งดีๆมาปรับใช้กับเรา แล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมตรงที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงข้างบนชื่อคำว่าแพรพลอยสีเหลืองอะตรงนั้นน่ะมันคือเขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมยามว่างของเราหรืออะไรบางอย่างที่เรามักจะทำเสมอซึ่งแพรเขียนไว้ว่าเวลาว่างชอบดูละครโทรทัศน์ซีรีส์การ์ตูนออกไปซ้อมเต้นหาร้านชาบูนั่งทานหรือว่าดูคลิปสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยแพรอยากจะบอกว่าตรงช่องเนี้ยที่แพรเขียนอะครูเขาถามในห้องจริงๆนะคือครูเขาก็ถามว่าแบบอ๋อชอบดูคลิปสัตว์หรอแล้วดูอะไรบ้างล่ะคลิปสัตว์เป็นแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยชอบกินชาบูหรอหมูกระทะหรออะไรอย่างเงี้ยคือแพรรู้สึกว่าตรงนี้มันทำให้ครูได้สัมผัสเราในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่นักเรียนที่ไปสัมภาษณ์กับครูอ่ะ ซึ่งเป็นเราจริงๆแล้วข้างๆก็จะเป็นแบบ contact ว่าแพรอยู่ที่ไหนเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็นหน้าผลการเรียนผลการเรียนแพรก็จะเขียนมาตั้งแต่อนุบาลเลยว่าแพรเรียนที่ไหนอะไรยังไงแต่ก็เขียนแค่โรงเรียนนะทุกคนเพราะว่าเกรดหลักๆที่ใช้มันก็จะเป็นเกรด6เทอมของเราอยู่ดีที่แพรแปะมานะคะ แล้วแพรก็แอบเขียนตำแหน่งไปด้วยเพราะว่าตอนม.ปลายอ่ะตอนม.6 แพร ได้รับตำแหน่งเป็นรองบรรณาธิการรุ่นนะประมาณนั้นแพรก็เลยเขียนมา หน้าต่อไปจะเป็นหน้า acting and directing <laughs> คือแพรก็ตั้งชื่อหน้าเองอะเนาะ พอเปิดมามันก็จะเป็นนี่เลยทีม production แพรก็จะเขียนว่าแบบ แพรได้แบบร่วมสร้างสรรค์ผลงานละครรุ่นของที่บดินทร์ของแพรที่โรงเรียนเก่านะ แพรก็จะแปะเป็นรูปซะส่วนใหญ่เพื่อแบบให้เขาเห็นถึงแบบบรรยากาศมากกว่าเป็นตัวอักษรเพราะว่าคือตัวอักษรอะ ครูเขาไม่มานั่งอ่านหรอกคือเขาก็อ่านแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปมันเหมือนจับต้องได้ได้จินตนาการได้เห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ได้ไปทำงานตรงนี้จริงๆมีรูปตรงนี้จริงๆแล้วงานมันออกมาน่าสนใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็น portfolio อะเน้นแปะรูปน่าจะดีที่สุดหน้าต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับละครใบ้ของแพรซึ่งแพรแบบชอบหน้านี้มากเพราะว่าแพรแบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปเข้าร่วมโครงการละครใบ้3 เดือนนะทุกคนแล้วคือได้เพื่อนมาเยอะมากๆแล้วเพื่อนก็คือน่ารักมากนี่แพรก็จะแปะรูปไว้แล้วแพรก็ได้เขียนความประทับใจของแพรลงไปด้วยแพรก็เขียนว่าครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการคนหน้าขาวจัดโดยสสส.เป็นโครงการเกี่ยวกับละครใบ้ได้สัมผัสและเรียนรู้เกี่ยวกับนักแสดงละครใบ้เป็นระยะเวลา3 เดือนมีโอกาสได้คิดการแสดงเองและได้จัดแสดงที่สถาบันเกเทอร์แห่งประเทศไทยนี่ก็เป็นประมาณนี้แล้วแพรก็เขียน keyword เล็กๆของแพรไปว่าสามารถสร้างสรรค์การแสดงที่สนุกสามารถเข้าใจได้แม้ไม่ต้องมีคำพูดอะไรประมาณนี้เป็นแบบกิมมิคเล็กๆของเราที่แพรชอบหน้านี้มากเพราะว่า แพรรู้สึกผูกพันมากๆแล้วแพรก็เอาการแสดงหรือการเรียนรู้ของละครใบ้ที่แพรได้เรียนมาไปสอบออดิชั่นด้วยก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองย้อนไปดูคลิปสัมภาษณ์แพรเนาะว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง ต่อมาก็จะเป็นหน้า <laughs> นางร้าย Star Audition คืออันเนี้ยแพรแบบแพรชอบดูละครช่อง 7 มาก แล้วแพรก็ชอบเรื่องนี้มากช่วงนึงแพรก็เลยได้มีโอกาสไปเข้าร่วมโครงการเขา แพรก็จะแปะเป็นรูปมาซะส่วนใหญ่นะ ต่อมาก็คือจะเป็นงานในโรงเรียน ก็จะเป็นคลิปละครสั้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ แบบเฮ้ยไม่เคยไปเข้าค่าย ไม่เคยไปทำนู่นทำนี่เลย จะเป็นอะไรหรือเปล่า แค่ผลงานในโรงเรียนหรือว่าละครสั้นหนังสั้นที่เป็นวิชาเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถมาใส่ใน portfolio ได้นะทุกคนเนี่ยแพรก็จะแปะมาแบบนี้แล้วแพรก็จะเขียนว่าแบบแพรทำอะไรบ้างในหน้าที่นี้อะไรอย่างเงี้ย นี่หน้าต่อไปก็เหมือนกัน หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้า Fashion and Art ก็คือในรูปอะจะเป็นชุดที่แพรกับเพื่อนนะได้ช่วยกันออกแบบเอง แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเหมือนแบบแพรไปช่วย paint อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้คือหน้า Fashion and Art ของแพรอะคือจะรวมผลงานเกี่ยวกับที่แพรแบบไปช่วยเพื่อน paint หรือออกแบบดีไซน์อะไรอย่างงี้มาหมดเลยนะ ต่อมาจะเป็น Activity Activity ก็ นี่เลยหลักๆของแพรก็คือ YouTube pploy Channel แพรจะบอกว่าแพรก็ชอบหน้านี้มากๆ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 เหมือนกัน เพราะว่าด้านหลังนะเป็นรูปเซเลอร์มูนกับหน้ากากทักซิโดนะ คือแพรชอบดีไซน์ของอันนี้เพราะว่ามันมีเซเลอร์มูนเนี่ยแหละ <laughs> แล้วแพรก็ได้เขียนไปด้วยว่าเริ่มทำช่อง YouTube pploy ที่เป็นช่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน แล้วก็เบื้องหลังการทำงานต่างๆ ที่เคยได้ทำมา แล้วก็ตอนที่แพรทำพอร์ตเนี้ยแพรเพิ่งเปิดช่องได้ประมาณ 3 เดือนเองทุกคน แล้วก็หวังว่าในอนาคตอาจจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับมหาลัย แล้วก็คณะที่เรียน เพื่อเปิดโอกาสให้รุ่นน้องได้เข้าถึงได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แพรเขียนไป แล้วแพรก็มี QR code แปะไปด้วยเผื่อครูจะสนใจมาดู แต่ครูก็ไม่ได้มาดูนะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นงานในโรงเรียนเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่ามันเป็น activity ใช่ปะแพรก็จะเห็นว่าแพรไปเดินพาเหรดไปจัดงานอนุสรณ์ไปเป็นหัวหน้างานอนุสรณ์ไปเข้าร่วมกิจกรรม Open House 2018 ค่ะทุกคน แพรจะบอกว่าแพรได้ไปเต้นกับพี่ที่คณะด้วยนะ คือแบบตื่นเต้นมาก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 คือไม่คิดว่าเราอ่ะจะติดจริงๆไงพอติดจริงๆก็คือแบบว้าว มันว้าวมากๆเลย เพราะจะบอกว่าตรงเนี้ยครูก็ถามเหมือนกันนะว่าเฮ้ยได้มาเข้าร่วม Open House หรือเปล่าอะไรเงี้ยแพรก็บอกว่าเข้าค่ะ แล้วก็มาที่คณะนี้คณะเดียวเลย นี่ข้างล่างลงมาก็จะเป็นโครงการสสส โครงการละครที่แพรเข้าร่วมอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นพวกพาเหรดงานกีฬาสีไปร่วมอบรมทักษะการพูด หรือว่าจัดกิจกรรมมัณฑนาการต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แม้แต่กิจกรรมพวกค่ายอาสาหรือว่าแบบ Big Cleaning Day หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เข้ามาได้นะทุกคน คือขอแค่เป็น activity ที่เราได้ทำจริงอะ่ะ ต่อมาก็จะเป็น dance ใครรู้หรือเปล่าว่าแพรเต้นด้วยเป็นเต้น cover นะ แพรก็จะเขียนใส่ลงมา แพรก็จะใส่ลงมานี่ก็จะเป็นใน In School นะคะทุกคน In School ก็จะแบบ ใส่มาก็เป็น lead เอยแบบเต้น cover เป็นหัวหน้า cover ได้รางวัลอะไรมาบ้าง นี่เต้นจบม.6 ไปเป็นพี่ช่วยคุมช่วยดูอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานข้างนอก งานข้างนอกของแพรก็จะมีที่ The Nine Cover Dance The Palladium อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Outdoor Plaza The Outdoor Plaza อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป แพรก็จะแปะมา ต่อมาก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่แพรรู้สึกภูมิใจมากๆ กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ แพรรู้สึกว่ามันขัดเกลาแพรให้เป็นแบบให้เป็นแพรทุกวันเนี้ยดูเหมือนจะเวอร์นะ แต่แพรแบบ รักกิจกรรมนี้มาก นั่นก็คือกิจกรรมโต้วาทีหรือดีเบตนะทุกคน แพรก็เลยเอาใส่มาด้วย นี่เปิดมาคือแพรได้ไปเข้าแข่งขันรายการตีฝีปากของช่อง 3 ด้วยนะทุกคน แต่คือตกรอบแรกไม่ต้องไปหาคลิปดูนะ เพราะแพรแบบทำไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังรู้สึกภูมิใจที่อย่างน้อยสักครั้งนึงเราเคยแบบได้ไปแข่งแบบออกรายการ มาก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศจากที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คืองานนี้ก็เป็นงานแรกที่แพรได้ลงแข่งโต้วาที แล้วก็ชนะเลยนะภูมิใจมากๆสำหรับ งานนี้ ต่อมาก็จะเป็นเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของที่ สาธิตมศว การแข่งขันอันนี้คือชิงถ้วยพระราชทานจากพระเทพนะ แพรก็ได้เข้ารอบเป็น 8 ทีมสุดท้าย ต่อมาเป็นที่เตรียมอุดมนะ แพรก็ได้อันดับ 4 มา จากทั้งหมด 16 โรงเรียนมั้งประมาณนั้น ต่อมาเป็นหน้าเกียรติบัตรแพรจะบอกว่าหน้าเกียรติบัตรเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่มาเยอะก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมติไม่มีหรือว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แพรรู้สึกว่าแพรอยากใส่มา เพราะว่าทุกกิจกรรมที่แพรทำอ่ะ มันแบบมีความหมายกับแพร แพรก็เลยอยากเอามาใส่ในพอร์ต ก็อันแรกเปิดมาก็จะเป็นได้รับ การยกย่องเชิดชูพ่อดีลูกเด่นอะไรอย่างเงี้ยของโรงเรียน แพรก็ไปส่งมา แล้วก็มี ความประพฤติดี คนดีศรีบดินทร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แพรก็เป็นคนดีนะทุกคน <laughs> แพรก็ได้รางวัลคนดีศรีบดินทร์มาตั้ง 4 ปีซ้อนแน่ <laughs> แพรก็ใส่มานี่แล้วก็มีอันนึงก็คือเป็นผ่านการทดสอบความรู้ทักษะภาษาญี่ปุ่น N5 นะ คือพอหลังจากผ่าน N5 แพรอยากไปสอบ N4 มาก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 แต่แพรไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลย แพรก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปสอบ N4 แล้วนะ <laughs> แล้วก็จะมีการแข่งขันพูดสุนทรพจน์แพรก็ได้รองชนะเลิศมานะ เพราะคนที่ชนะคือเพื่อนสนิทแพรเอง <laughs> ก็แข่งกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นรางวัลต่างๆ โครงการต่างๆ คะแนนยอดเยี่ยมวิชาต่างๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วต่อมาหน้าสุดท้ายก็คือเป็น thank you ขอบคุณครูนะคะ ที่เปิดดูหน้า Portfolio ของเรา ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิว portfolio ของแพรนะ มันก็ไม่มีอะไรอะทุกคนมันก็ประมาณนี้แต่พอร์ตเนี้ยเป็นพอร์ตที่แพรภูมิใจมากๆ ต้องขอบอกก่อนว่าแพรคือทำพอร์ตหลายชุดมากๆ แล้วก็หลายเล่มมากๆกว่าจะได้เป็นพอร์ตนี้มานะทุกคนมันก็ผ่านการแบบปรับเปลี่ยนอะไรมาเยอะมากๆ จนรู้สึกว่าเนี่ยเป็นแบบตัวตนของแพรจริงๆ แล้วแพรพร้อมที่จะเอาไปให้ครูดูจริงๆอะถามว่าการทำพอร์ตมันยากไหมสำหรับแพรมันยากมากๆเลยนะเพราะแพรแบบว่าไม่มีทักษะในการทำคอมพิวเตอร์มาก่อนเมื่อก่อนอะคือแพรแบบไม่ทำคอมพิวเตอร์เลย ไม่รู้แบบการดาวน์โหลดฟอนต์หรือว่าการโหลดรูปหรือการมาทำให้มันกลายเป็นอะไรแบบเนี้ยคือแบบแพรไม่รู้เลยอะทุกคนจนแบบ มันอยากเขาเรียกว่าอะไรอะจนมันเกิดแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำพอร์ตเองอะคือมันมีหลายครั้งที่แพรรู้สึกว่าแพรควรจะไปจ้างคนทำพอร์ตเว้ยเพราะว่าคนอื่นอะเขาทำสวยมากๆเลย แต่แพรก็ล้มเลิกความคิดนั้นไป เพราะว่า เฮ้ยเราจะเรียนศิลปะนะทำไมเราถึงไปจ้างให้คนอื่นทำศิลปะล่ะทำไมเราไม่ทำศิลปะในรูปแบบของตัวเองให้ออกมาให้สำเร็จล่ะ ถ้าเราสำเร็จตรงจุดนี้ได้อะต่อไปเราก็อาจจะสำเร็จไปเรื่อยๆ แพรก็เลยเลือกที่จะทำพอร์ตเองนะ แล้วมันก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นกันที่แบบมันอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าพอทำออกมาแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจอะทุกคนที่มันออกมาเนาะเห็นไหม <laughs> ก็ก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนะ แพรต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแพรและแพรก็หวังว่าข้อมูลที่แพรได้พูดได้รีวิวไปเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทุกคนแล้วก็ น้องๆทุกคนที่กำลังจะทำ portfolio หรือว่ากำลังจะสอบนะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะ แพรมั่นใจว่าถ้าเราพยายามแล้วก็ให้ใจทุ่มเทกับมันมากพอเนี่ย เราจะต้องสำเร็จแล้วก็ได้ตามสิ่งที่เราหวังแน่นอนนะคะ แพรเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังลองสู้กันก่อนนะ แพรมั่นใจว่าทุกคนสู้ได้แน่นอนนะ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ ถ้าอย่างนั้นแพรไปก่อนนะคะทุกคนสู้ๆบ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านะ